อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพกนะมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เรียนเชิญครับ
ค่ะ โกสลสูตร ว่าด้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ พราหมณ์ณคามชื่อโกศล ในแคว้นโกศล ณ ที่แห่งนั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลาย แล้วได้ตรัส พระพุทธภาษิตนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายที่เป็น ผู้มาใหม่ บวชยังไม่นาน เพิ่งมาสู่ธรรมวินัยนี้ อันเธอทั้งหลายพึงให้สมาทาน พึงให้ตั้งอยู่ พึงให้ดำรงมั่นในการเจริญสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เป็นไฉน มาเถิดผู้มีอายุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีธรรมะเอกผุดขึ้น มีจิตผ่องใส มีจิตตั้งมั่น มีจิต มีอารมณ์เดียว เพื่อรู้กายตามความเป็นจริง จงพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ เพื่อรู้เวทนาตามความเป็นจริง จงพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ เพื่อรู้จิตตามความเป็นจริง จงพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียร มีสติ มีสัมปชัญญะ มีธรรมเอกผุดขึ้น มีจิตผ่องใส มีจิตตั้งมั่น มีจิต มีอารมณ์เดียว เพื่อรู้ธรรมตาม ความเป็นจริง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ภิกษุทั้งหลายที่ยังเป็นเสขะ ยังไม่บรรลุอรหันต์ ปรารถนาความเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยม ก็ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีธรรมเอกผุดขึ้น มีจิตผ่องใส มีจิตตั้งมั่น มีจิตเป็นอารมณ์เดียว พึงกำหนดรู้กาย ย่อมพิจารณา เห็นเวทนาในเวทนาอยู่ เพื่อกำหนดรู้เวทนา ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ เพื่อกำหนดรู้จิต ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีธรรมเอกผุดขึ้น มีจิตผ่องใส มีจิตตั้งมั่น มีจิตมีอารมณ์เดียว เพื่อกำหนดรู้ธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ภิกษุทั้งหลายที่เป็นอรหัตตขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์ ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระลงแล้ว มีประโยชน์ตนถึงแล้วโดยลำดับ สิ้นสังโยชน์ที่จะนำไปสู่ภพแล้ว หลุดพ้นแล้วโดยรู้ เพราะรู้โดยชอบ ก็ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีธรรมเอกผุดขึ้น มีจิตผ่องใส มีตั้งมั่น มีจิตมีอารมณ์เดียว พรากจากกาย ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ พรากจากจิตแล้ว ย่อมพิจารณาเห็นธรรมธรรมอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีธรรมเอกผุดขึ้น มีจิตผ่องใส มีจิตตั้งมั่น มีจิตมีอารมณ์
มีจิตมีอารมณ์เดียว
มาใหม่ บวชยังไม่นาน เพิ่งมาสู่ธรรมวินัยนี้ อันเธอทั้งหลายพึงให้สมาทาน พึงให้ตั้งอยู่ พึงให้ดำรงมั่น ในการเจริญสติปัฏฐานสี่เหล่านี้ จบสูตรที่สี่
เจริญพร ข้อนี้ก็จะเห็นว่าเป็นหลักปฏิบัติเรื่องการพิจารณาเห็น กายในกาย เวทนาในเวทนาเห็น จิตในจิตเห็นธรรมในธรรมเนาะ ก็คือการมีสติระลึกรู้ ถึง สิ่งที่เป็นกายมีลมหายใจมีการเคลื่อนไหว มี การ ทำกิจกรรมต่างๆมีการพิจารณาเห็น ร่างกายนี้เป็นเหมือนซากศพอะไรเงี้ยเป็นของไม่สวยไม่งามเป็นต้น นะอันนี้เรื่องเรื่องของกายเนาะโดยเฉพาะยิ่งที่เราสามารถทำได้ประจำก็คือ อิริยาบถต่างๆในการยืนเดินนั่งนอนการคู้การเหยียดการหันซ้ายแลขวาอันนี้ก็ทำได้บ่อยๆใช่ไหมหรือการตามดูตามรู้ลมหายใจ เข้าออกต่างๆอันนี้ เพื่อที่จะ กำจัดอภิชฌาความชอบกำจัดโทมนัสความไม่ชอบนะความชอบความชังออกจากใจเนาะมีใจเป็นกลาง พอมีสติมี สัมปชัญญะพร้อมแล้วก็เกิดความสงบนะเป็นคือมีจิตผ่องใสจิตตั้งมั่นจิตอารมณ์เดียวนี่คือเรื่องของสมาธินะ ของเป็นลักษณะของสมาธิ ก็จะกำหนดรู้ธรรมเหล่านั้นตามความจริงตามความจริงหมายถึงอะไรเห็นว่า กาย เวทนาจิตแล้วก็ธรรมเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ เป็นอนัตตาคือไม่มีตัวตนอย่างแท้จริงอะนะ ได้ปล่อยได้วางความยึดติดถือมั่นเดิมๆนั่นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายเวทนาคือความสุขความทุกข์หรือความรู้สึกเฉยๆเนาะ ส่วนจิตก็คือสภาพจิตที่มี จิตที่ โลภจิตที่โกรธจิตที่หลงจิตที่ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเป็นต้นนะ ส่วนธรรมคืออะไรธรรมก็คือสิ่งที่ประกอบกับจิตอ่ะ คุณธรรมต่างๆหรือกิเลสต่างๆมีความโลภความโกรธความหลง ความไม่โลภไม่โกรธแล้วก็ปัญญาเนี่ย หรือจะด้วยคุณธรรมต่างอื่นๆก็แล้วแต่มีความเมตตาความกรุณามุทิตาต่างๆที่เกิดขึ้นในใจอ่ะในจิตนะครับก็เรียกว่าธรรมทั้งสิ้นนะ การพิจารณาเห็นสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงก็จะทำให้เรา เข้าใจแล้วก็ปล่อยวางความยึดติดถือมั่นที่เคยยึดว่าเป็นเราเป็นเขาต่างๆพ้นจากทุกข์ได้เจริญพร มีคำถามหรือมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็คือไม่ว่าจะเป็น เอ่อพระที่บวชใหม่ที่ยังเป็นเสขะอรหันตขีณาสพหรือเป็นอะไรก็ปฏิบัติเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็คือต่อให้คุณบรรลุธรรมเป็นอรหันต์แล้วเนี่ยอรหันตะขีณาสพก็คือผู้มีขีณาสพคือผู้มีกิเลสเนาะผู้มีอาสวะเนี่ย
อ๋อ
อันสิ้นแล้วขีณะแปลว่าสิ้นแล้วนะขีณะแปลว่าสิ้น อาสวะแปลว่า กิเลสเนาะอาสวะ อรหันตะไม่ว่าจะ
ค่ะ
เป็นคนใหม่
สิ้นกิเลส
เป็นเสขะก็คือเป็นอริยบุคคลแล้วแต่ยังไม่ถึงอรหันต์นะ
อืม
ส่วนอรหันต์ก็คือสูงสุดแล้วก็ยังต้องฝึกต้องปฏิบัติต้องทำอยู่ นะ เจริญพร เป็นสิ่งที่พระองค์เน้นย้ำให้ปฏิบัติเนาะ โอเค แม้กระทั่งญาติโยมก็สามารถจะปฏิบัติได้เหมือนกันนะครับเป็นการฝึกตัวเอง เจริญพร อันเราปฏิบัติเลยเนาะเวลาประมาณสักสี่ห้านาที เจริญพร อุทิศส่วนกุศลกันเนาะ อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพะสตานัง เทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้ อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอมีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกัน ทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเถิดสาธุ เจริญพรพี่ตรง